เออทางที่ป่าลุง
สวัสดีป่าลุง สวัสดีพี่น้อง สุปนีสีแก้วทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนเด้อจ้า สีเอาน้ำลงมากระโพดมันนี่นะพี่น้องเอ้ย เลยลงมาเบิ่ง เฮ็ดดีๆย่างพาปลาลุงไปเบิ่งดูน้ำคลองมันมาแต่ไสผู้ บ้านอีบ้านใหม่ผู้ ผู้ มากระโพดก็ได้ ปลูกหมักถั่วดินนะพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วกันสิพามาเบิ่งหมักถั่วดินเฮามันบ่ฮอดบ่มีจักต้น เนี่ยเอามากระโพดมาลงใหม่ เนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
ฮอดบ่มีพี่จัง
พาไอ้เทพไทยมันตากแดดแท้นี่ไป
แดดได้เพิ่นฮอดอยู่เพิ่นนะอันนี้น่าจะสิมาขุดลงนี่เนี่ย มันสูงบ่ มึงเน่ใส่พี่น้องตะกะบาบหมัก หมากถั่วดินน่ะบ่ออกเลยช่องซ้ำต้นนึงนี่ สีเอากระโพดมาปลูกใหม่อยู่ ดินดินมันพอดีเลยเอาน้ำลงนี่มาปลูก
ดินเป็นโนน
นั่นแหละเอาน้ำลงแล้วมาปลูกโลดมะกระโพดนี่
โอ้ก็มันหนัง
เออนั่นแหละมันวังอะไร
แม่ไป
ป้าไปเบิ่งมันกระโพดเฮา
ไปเบิ่งน้ำกันเลย
เออไปเบิ่งน้ำไปเบิ่งน้ำแล้วเร็ว โอ้ตาย ดีๆกินมันเบิดได้กว่าขนมนะ อ้าว น้อยใหญ่ก็กัดจนเบิดบ่อันนี้นะ บ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใส่
นี่นี่เทพไทยบ่งเออ
ไปเห็นบ่ ใส่
เขาคู่ต้นเท่าแหละ มากกับมากแต่แท้เจ้าหน่อยกับบริกินแล้วนี่มันพร้อมงาม
แม่ไป
ไป
เบิ่งน้ำ
เออน้ำน้ำลงมาเลย นี่นะพี่น้องเอ้ยปลูกมะกะโพด
ว้าว ว้าว
ต้นนี้นะต้นเขาปลูกน้ำลังนะบ่ให้นี่
แม่
ให้ต้นน่ะปลูกก่อนพาด บังสียาขยะบัดตายเบิด นี่น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
ตอนนี้อาปูตุบ
หื
ตอนนี้อาปูตุบ
กระปู
อืม
ผูมันไล่ตาดตาดอยู่ผูโอ้ยย่างไปทางพอบางผูไป
ตัวนั่นนะพี่
ฮะ สิไปทางใดมันไปบ่ได้มันคาน้ำหมักจับพี่น่ะ
พี่หัวที่นั่นนั่น
ไปผูย่างไปทางบัวบางผู พาแม่ไปผู ไป
ไป ไป
ไปกับไป เร็วๆตัวนี้ท่านได้ลง ท่านได้ลง นี่นะลงแล้ว มีแต่บ่งกินพี่น้องเอ้ยใบห่อซอยใบสีกเบิดหมดเนี่ย
ว้า
หงตะเปน่ะบ่กินได้เราสีดยา ซอยคือกันบ่
ตกน้ำแล้ว
โอ้สวนอิตาเปตัวนะ ของกระเจ้าน่ะเคี้ยวอมทุ่มอยู่ คงห้าผัดบ่ออกอัน หมักถั่วดินน่ะเสียแห้งไม่ใหญ่นั่งรูปนั่งคำ พี่น้องเอ้ยว่าสิเอากะคักปีนี้ ในมันผัดในอันเก่าเฮาบ่ได้ปลูกเอาหงยานี่นะ เก็บในมันเก็บไว้เก็บไว้แล้วมาปลูกมาลดเป็นน้ำมันเบิด
คือน้ำแท้
คือน้ำแท้ โหน้ำมันไหลตาดตาดมาแต่โห
ไปหรือบ่ล่ะนะ
ไปบ่โลกไปให้วันใหม่บ่
ไปหรือบ่ล่ะ ไปหรือบ่ไป
<laughs> ข้านไป
ไปก็เป็นอย่างนี้ใหม่จะข้าวซะออกมาก่อนมาพี่แม่นี่เออพวกนี้ก็ไปคือกัน ปะปะออกจากนี่ ไป
ปลูกข้าวโพดก็ยังขี้ยาก ไม่แต่แต่อันแมงไหม้กิน ปลูกถั่วดินก็บ่ได้
ไป ย่างไปข้างหน้าผมไป
แม่นี่
โพดโพ เอ
มาถึงนี้ก็ดี
อ ไม่นี่ก็สิไปนี่แหละ
หน้าเราก็คือมีอย่างมีเกลืออยู่ครับ
เอาแล้วเอาน้ำลงตลอดเถอะ เจ้าพบ่ได้เคยเอาน้ำลงเถื่อ
ต้นนี้งัวเราบุกินหญ้า
บ่เราเอาน้ำลงเฮ้ย เอาน้ำลงแล้วมันก็มีแหละเนาะหยา ของเฮามันบัดแห้ง
แม่มา
เทไทยไปเลย <laughs> ย่างไปก่อนแม่นี่นะแม่ ให้ป้าลุงเบิ่มกระโพดก็โละ ต้นมะกระโพดแม่นี่นี่ ให้หนึ่ง น้ำท่านได้ลงพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ปลูกสองต้นสองต้นเน็บใส่นี่ ยังไห่กลางนี่เอาน้ำลงก็สิปลูกไห่กลางนี่มะกะโพด เฮาปลูกมากัน มักถั่วดินบ่ออกแล้วเอามะกะโพดมาเน็บบัดนี้นะ ไปไปหาอีวันใหม่ไป
น้ำปลา
แม่กี่ออกก็ได้นี่ มาห้ามออกได้ไร
ขอบางอุ้มเกิดมาผิด
วางอุ้ม ไป มึงในหยาแล้วนะวักได้ลายนะพี่น้องเอ้ย หน้าแล้วนะอื้อหือ ย่างมาพี่โลกน้ำน้ำ
จับไปเถอะ
โอ้ยหากระลูกแต่ไข่นี่ย่างก็ยังเมื่อย ว่ายน้ำเต็มอยู่เทพไทย ของเอาน้ำลงมันก็เต็มอยู่เนาะ <coughs> ไปย่างมาตามคันหน้าพี่ปะ ไปสวดไปหน้าอีวันใหม่ไปเบิ่งเอาคลองน้ำอยู่ผู้ปะ ถือดีๆเสียบขี้งัวอะไรปะเนี่ยฮะ
กินยา
ปาดเบิ่งในน้ำนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจ้าไข่มันอีก
เสร็จแนวใดอีกเปื้อนก็สร้างมันเอา อืม สิเอาหยังเสร็จมึงแนะนำนะแม่จิพาขึ้นไปเบิ่งห้องน้ำไปไปไปมาไว้ไว้
ไปฟองน้ำ
ห้องน้ำเฮือนนี้วันใหม่ โอ้
ปู
อีวันใหม่เด้ ป้าอีวันใหม่มันลงเสียหยามันคือดินผู้
ใจ
ผู้ อืม ไต่ดีๆเด้อ
นี่
เบิ่งแม่สินะ
มาปั๊มน้ำของแดงมูนี่
เออ มาเบิ่งน้ำคลองไปย่างไป ไปเบิ่งน้ำคลอง คลองน้อยพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะ เทพไทยเป็นนางเบิ่งน้ำคลอง อย่าได้อย่าลงไปได้
ไปเดิน
เออเกิดพ่นสิไล่ลงไปหน้าวันใหม่เลย
โอ้แม่
ไปพี่ไปเบิ่งหมองมันโตนตัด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  ไปเบิ่งหมองมันโตนตัด
ก็กี่ดูสิ แม่เป็ดแบบ บอ
อืม น้ำโตนตาด
ไปเพื่อนหัน ฮะ ปักโ
ปัดโถ
ว้าว
ยังอะ โหมันอะไรมาแต่เทิงโห โหน้ำมันกระตกลงมานี่ มันก็ไหลลงไปหน้าเฮา สู่หน้าเฮา ไป
ไป ไป
นะพ่อใหญ่คงเราแกงอะไรนะไม่เรา ปะ ไปผู อืม เออมาเด้อตัวเอ้ย คักอะไรผู้
ไปเพื่อน ไปไป
ไปเบิ่งไป
ไป
สิไปทางไหนล่ะ
ไปเพื่อนด้านซ้าย
ไปเบิ่งสวนผักสวนใหม่บ่ มะม่วงก็ยังบ่เป็นอยู่ ปาโทเสียวสะอุ่มสุ่มซอม
ป้าโจ
ปาโทวันใหม่ อีวันใหม่มีหมักถั่วดินให้เสีย ไปเบิ่งไป
เดี๋ยวเปิ้ล
เฮากับสิเมื่อสามเขาหน้าแซงเฮาคือกัน
ใส่
อืมนี่ต้นมะถั่ว เอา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 มื่อนี้เขาแล่นรถขึ้นมาสะบัดไว้แท้ หน้ามะกะโพดเล่าก็งามๆไปเบิ่ง มาพี่ ไปพุ่นบ่ มาพี่ นี่ เขาหน้าแซงกำลังงามโอ้ยเพียคือกันเนาะอันนี้ก็ดี
แม่คอยอยากให้อยู่เท้า
ย่างอีได้ยินกระตกผู้ ไปเบิ่งแน่ ไปไปไป ย่าง
แม่ แม่
อืม
ไป
มันยังก็งามเนี่ย มาพี่ เบิ่งมะกะโพดพี่โอ้ยขี้มูกยังกระลึกกระเลิดอยู่โพดโพ มะกะโพดเขาอันนี้นะ อืม ไปย่าง แมงไหม้คือกัน แมงไหม้เจาะ แต่สะออนหมากอันโทดินหมูเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้หน้าซาจิ๋ว หน้าพวันอู โห หมากกระโพดเขาเจ้ามากันโทดอกโทดิน จ้างจ้างไอ้ไว้ปะไปรับจ้างผู้ผู้ ไปผู้ไปรับจ้างก้นนั่นเฮาบ่มีไอ้ไว้ ของเฮาโลทอดบ่ออก แต่สะออนของหมูคือได้หลายแถบ่ โอ้ยเกือบเศร้าโล ผัดบ่ได้ซื้อใหม่ซะ ถุดินเก่าในถุดินเก่า หักต้มน้ำได้แหละหักต้มน้ำอุ่นใส่เทพไทยเฮ็ดหยังลูก งามเนาะเขาหน้าแซงปีนี้เนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ แช่น้ำต้มมันละเปื่อยเบิด
บ่ได้ใช่วะ บ่นาง
ฮะ
บ่ได้พาซื้อว่าว
อีแม่
ของซบบ่ต้องพอตกอกจะมาปลูก มันบ่แม่น บ้านตัวเองเขายังบ่เห็นแจ้งว่านางก็ยังมาปวกกันก็คือจะเป็นวิน
<laughs> วันใหม่ สวัสดีป้าลุงลูกๆเร็ว
ได้ดีไหมลูก นบเอ้ย
ไปดีป้าลุง
ปาโทชัดเจน เสียงดังฟังชัดมากเลย เทพไทยสิเมื่อก่อนเด้อ ตาย
มันก็บ่ค่อยว่า
ไปเล่นน้ำเทพไทยเนี่ยเด้อ เทพไทยกับขามทงมากกับขี้ข้านย่างเมื่อเด้บัดนี้เด้
มันเมาบ่ได้มันไฟไหมมันพุ่ง
เออได้ใช้หมกม่วงว่าใช้แบบสู่กินนะ
ไฟใหม่แหละพากันกินกำลังม่วน
อืม
พอไฟใหม่มากันอึกกระทึกอยู่บาดนี้ตา
อยู่ห้องการผู้เพื่อสิได้กินตายแหละ
กินเบียร์กำลังม่วน
งามงามพี่น้องเอ้ย เขานาแซง มา
ไปเล่น
<coughs> ไปย่าง มาเล่นอยู่ห้องพี่นะตะอันวันใหม่ ปะ อืม ไปยัง
นางเอ้ยกูว่าคือพี่เขาเจ้าสูงกูจับจะบ่แพ้
มือจุ่มเฮาไปนะ
บ้านนี้น้ำมันมันแกงถิ่มเบิดวันนี้ย่างหยัง
เออ
มันล่างเบิด
หุ้ยคันมึงไปนะวันใหม่เอ้ยแดดกระแดด
ดอกไม้ดอกตอกมันดึงถิ่ม
อืม
บ้านนี้คืนเที่ยมันก็มาแก้ส่งแก้เสือป้าเปื่อยบาด
ป้ามันหายนะ
หน้าแดงหู
วันใหม่พี่บ้า ศูนย์เฮงแม่เพิ่นปะนันบ่อยากมายังเต้นงองแงงงองแงงงองแงกอยู่สิมากับแม่เพิ่นนะ กำลังเต้นม่วน ปะเมื่อลูกปะ ปะเมื่อเมื่อเมื่อปะลงปะลงเมื่อปะ ไป เจอกันคลิปหน้าได้อปะลุงเด้อ
เรียนรู้นะ
หืม ไปเล่นน้ำเทพไทยเลยเด้อ อืม โอเคจ้ะพี่น้อง นี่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 เจอกันคลิปหน้า เทพไทยสิเมื่อแล้วเด้อ ไปย่างย่างเร็วๆบ๊ายบาย บ๊ายบายป้าลุงเด้อ